สวัสดีครับ พบกับช่างนิกรทางช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตงานพระหยก9นิ้วนะครับ เป็นพระปางสมาธินะครับ ลายจีวรพลิ้วนะครับ องค์นี้เป็นหยก9นิ้วนะฮะเนื้อสวยมาก องค์นี้เป็นงานของลูกค้าสั่งทำนะครับผม หยกก็เป็นของช่างนะครับ หยกเป็นของช่างที่ทางลูกค้าให้หานะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจงานแบบนี้หรือว่างานส่วนอื่นนะครับ อาจจะเป็นหินส่วนอื่นฮะหินพวก หินขาวบ้าง หินดำบ้าง หินเขียวแม่น้ำโขง หรือว่าหินที่นิยมมากที่สุดก็คือหินเขียวอินเดียนะครับผม ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามช่างนิกรได้นะครับ อาจจะไม่ใช่หยกเพราะหยกมันแพงนะครับผม
รักแท้ไม่ได้แค่ตอนมีความสุข แต่หมายถึงตอนทุกข์ก็ยังสู้ไปด้วยกัน
หินตัวอื่นจะถูกกว่าหยกเยอะนะครับผม เพราะว่าหยกนี่จะแพงกว่าหินตัวอื่นนะครับ แนะนำเป็นหินตัวอย่างอื่นก็ได้นะฮะ แล้วก็เราทำตามงบประมาณที่ลูกค้ามีด้วยนะครับ หากลูกค้ามีทุนไม่มาก เราก็จะทำตามที่ลูกค้าทุนลูกค้ามีนะครับผม หากสนใจงานช่างนิกรก็สามารถติดต่อทางที่ เบอร์นะครับที่ให้ไว้นะฮะ 0655431923 นะครับ เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่หน้าโพสต์นะครับผม ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกระดิ่ง กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม